ว่าเร่งแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญอันดับแรก
กับ
ไม่งั้นประเทศเดินต่อยากแน่นอน เพราะองค์กรอิสระใหญ่เกินกว่าประชาชนทั้งประเทศ
อืม ขยาย อาณาเขตใช่ไหมหลายคนเขาชอบใช้คำนี้ขยายอำนาจ
ค่ะ ขยายไปถึงนิติบัญญัติแล้วนะคะ
เออ
ล่าสุดนะคะ
ครับ บางทีอาจจะไม่ขยายก็ได้นะแต่คือเรากันเองเนี่ยแหละไปดึงให้เขาเข้ามาหรือเปล่า พวกนักร้องทั้งหลายเนี่ย อืม
คุณทีนัทอ๋อบอกว่าเสียงเบาไปนิดนึง ต้องเปิดวอลลุ่มจนสุดเลยครับ ถึงจะได้ยินแบบปกติโอแปลว่าวันนี้เสียงเบา
ครับ เสียงใครเอ่ย
คือ เสียงเราทั้งคู่หรือว่าเสียงใครคนใดคนหนึ่งคะ
ครับ
<laughs> เข้าใจว่าวันนี้มีการปรับวงรอบของการรับเสียงอะให้มันแคบลง
ครับ โอเคไหมแบบนี้
เพราะเขากลัวเสียงสะท้อนไง
ครับ
ขออภัยนะคะ คุณผู้ชมคงต้องใช้เวลาอีกสักวันสองวันนะ อ่าฮะ โอเคค่ะ อุ้ยลืมดู YouTube เลยเดี๋ยวดู YouTube ให้นะคะ
อ่า ครับ
ก็มีคนอยากจับตานะคะ ดูว่ารัฐมนตรีคลังจะเป็นใครนะคะ คุณค่าคือประชาชนบอกว่านักร้องแค่บัตรประชาชนใบเดียว ส่งคำร้องทางไปรษณีย์ยื่นสอบคนนั้นคนนี้ทำความเสียหายให้ประเทศชาติมากควรยกเลิก ให้มีความรับผิดชอบด้วยถ้าไม่มีมูลความจริง
อืม เอออันนี้น่าสนใจนะไม่งั้นร้องมั่วไปหมด ทุกวันนี้ นะ บางทีนักร้องก็เหมือน ใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือตัวเองก็ไปรับงานใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
แต่คนก็มองว่าเป็นสิทธิ์ที่จะร้องใช่ไหม
เออ
ก็
ข้อมูลก็ไม่รู้แน่นขนาดไหนอยู่ดีๆก็ไปร้อง
สุดท้ายอยู่ที่กฎหมายแล้วผู้บังคับใช้กฎหมาย
เออ
ถ้ากฎหมายมันเขียนไว้กว้างๆคลุมๆ
ใช่ อืม
ก็ร้องได้สนุกอะค่ะ
คือแต่จริงๆมันก็มีแจ้งความเท็จไหม
แต่ถ้ากฎหมายมันเขียนแบบเฉพาะเจาะจงอะ
เออ
มันก็จะร้องมันก็ต้องมีหลักฐานไง
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้ากฎหมายบอกอย่างเงี้ยซื่อสัตย์สุจริตไหม
อืม
จะร้องก็หยิบอะไรมาก็ร้องได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
มีคนเชียร์คุณพิชัยนะคะ
มา พิชัยชุนหวัชระ
ใช่ใช่
อืม มาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยนะฮะ
มีอีกท่านหนึ่งคุณ กัดมิราค่ะทำไมกฎหมายไทยไม่สามารถจัดการไอ้พวกนักร้องทั้งหลาย ซึ่งชอบพากันไปร้องเรียนในกรณีที่ไม่เป็นธรรมได้คะ
อืม
พวกนักร้องและพรรคพวกที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
เขาไม่คิดถึงประชาชนที่กำลังอดกินอดอยากแม้สักนิดเลย
อืม ครับ
เขาอาจจะคิดในมุมของเขาอะเนาะ
คือ นักร้องเนี่ยบางทีมันก็สร้างแรงกดดันสร้างความอัดอั้นให้กับสังคมเหมือนกันนะ บางทีก็กลายเป็นเกิดปรากฏการณ์ศาลเตี้ย ซึ่งมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเกิดกับนักร้องหรือเกิดกับใครทั้งนั้น ไม่รู้ว่าถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงการตรวจสอบอะไรแบบนั้นได้หรือเปล่า มันจะได้ อย่าเปิดช่องให้มันร้องกันเยอะนักเลยฮะ